แม่ค้าขายปลาหมึกทอด ข้างใน
อ๋อเขาให้ทำเบาๆใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี วันนี้นะคะบีมก็จะไป กิน โอโคโนมิยากิไม่ใช่มงจายากิมงจายากินะคะพูดผิด ตรงนี้นะคะอยู่ที่ถนนมงอะไรอะ tsukishimamonja นะคะ เหมือนจะมีร้านมงจะยากิเต็มไปหมด เฮ้ยมีแต่ร้านมงจาจริงๆด้วยอ่ะ โอโมชิโร่เน่
もんじゃ焼きが有名なの。
ร้านมงจายากิหมดเลยทั้งสองข้างว่ะเฮ้ยทั้งสองข้างค่ะ ถึงแล้วค่ะ tsukishima นะคะ
ใช่
มาครั้งแรกเลยอ่ะ
มาครั้งแรกเหมือนกันอยากมานานมาก
ตกใจอ่ะตื่นเต้นไม่รู้ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นถนนที่มีแต่ร้านมงจายากิ
สองข้างทางคือมีแต่ร้าน
ทำไม
ร้านนี้ชื่อ koboreya
มงจายากิคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเป็นยังไงนี่มีกระทะให้ แม่ลูก
แม่ลูก
น่ารักโคตรเนี่ยอยากได้เลยอะเนาะ เฮระนะคะเรียกว่าเฮระ โห มากุโระ เฮ้ย ใหญ่มาก กินเลย วิธีกินนะคะเขาบอกว่าให้ใช้หอย ตักแล้วก็จิ้มโชยุ
ใช่ มันเป็นเนื้อที่ติดตรงกลาง
อ๋อ เอากันสดๆอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยแต่หอยมันขูดดีอ่ะ นี่นะคะจิ้มโชยุนะ อืม อืม
หอยอร่อย
โอ้ยสิ
มันแปลกมากจริง
แต่มันเหมือนแบบมันได้รสทะเลอะไรเนี่ยเนาะ
คือรู้สึกว่าอยู่ทะเลเหมือนตกขึ้นมาแล้วกินเลย
เป็นไง
これが穴子です。
อานาโกะ อ๋อปลาไหล วิธีทำนะคะ มันหมู ปลาไหลที่ยังไม่สุกหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองอู้เทเลยเหรอ
เขามีการแบ่งไว้ว่า วางอันไหน
เฮ้ยหอมอ่ะ เทอย่างนี้เลยเหรอคะโอ้โหควัน แต่เขายังเหลือน้ำอยู่ในนั้นอยู่นะเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะเอามาทำอะไรต่อ นี่หั่น อ๋อนี่ไงเทน้ำบอกแล้วแกมันเหมือนโดนัท
これあんまり力入れないように、
はい
軽く刻む感じで。
はい。รอดไหมอ๋อต้องเอานึกว่าคือไม่รู้เลยนะ คือนึกว่าเอาอย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ ไม่รู้ว่าต้องเอาด้านหลัง
ไม่รู้ว่าต้องเอาไหนด้านหลังเฮ้ยมันยากนะเนี่ย
ยืนไหม
มันยากอ่ะ อ๋อ ต้องทำเร็วๆถ้าไม่ทำเร็วมันจะไหม้ ใช้อันนี้กินเหรอ
ใช่
ไม่ร้อน อร่อย
美味しくない。
อร่อย
熱くない。美味しいです。
อร่อย หมดแล้วอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าร้านมงจายากิที่มีปลาไหลมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะ เวลาที่เรากินเสร็จแล้วเราต้องขูดมัน นี่นะผู้หญิงที่ทำหน้าที่ได้ดีมาก มาแล้ว ว้าวชิโคคุมงจาเฮ้ย เอาจริง เฮ้ย เป็นปลาหมึก แล้วมันมี
นี่ไง
นี่มันเป็นหมึกของปลาหมึกไม่เคยกิน คนญี่ปุ่นเขากินกันคนไทยเขาก็กินนะ แต่เราไม่เคยอ่ะ แกเคยปะ
กินนะ แต่ว่าแบบมันจะไม่มาเป็นชิ้นอย่างเงี้ย เราไม่เคยเห็นเป็นชิ้นแบบนี้เว้ย
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เออこんな感じでいいと思う。
あ、なんかこれいい色になったよ。
うん。
จะกินนะคะหมึกปลาหมึกมงจะยากิหมึกปลาหมึกครั้งแรกเลยอิตาดาคิมามีกลิ่นปลาหมึกอร่อยนะ
เป็นไงบ้างคะตัวนี้อร่อยไหม
โอ้มันเป็นของหวานแบบมงจาของหวาน แป้งถั่วแดง
ここにチーズが。
อ๋อโอ้น่ากินน่ะ มันไหม้กำลังดี เริ่มเป็นโรตีละเฮ้ย เสร็จแล้วนี่ เห็นไหม เห็น
มันยืดมากเลย
มีชีสมีถั่วแดง
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยมาก เป็นถนนที่มีแต่ร้านมงจายากิ ใครสนใจก็อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ต่อไปนะคะบีมจะทำมงจาของบีม
何やってんの？ああ。